นุ่น วรนุชกับวันสบายๆเล่นสเก็ตในบ้าน หลังสร้างลานสเก็ตส่วนตัวบอกเลยค่ะว่าสวยและรวยมากตัวจริง เลิศไม่แพ้น้ำพิงในละครกระเช้าสีดา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่สวยและรวยมาก ทั้งในจอและนอกจอจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับนุ่น วรนุชที่รับบทล่าสุดเป็นน้ำพิงในละครกระเช้าสีดา ก็สร้างความฮือฮาอย่างมากกับความเลิศถอยรถสปอร์ตสุดหรูเป็นของขวัญให้ตัวเองหลังหย่าอดีตสามี แถมยังย้ายไปอยู่เพนท์เฮาส์สุดอลังการอีกด้วย ส่วนในความเป็นจริงนั้นนุ่น วรนุชก็ชีวิตดีดีรวยเลิศไม่แพ้ในละครเลยทีเดียว ถ้าจะถามว่าปังแค่ไหนก็ถึงขนาดสร้างลานสเก็ตไว้กลางบ้านเนรมิตห้องกว้างๆ1ห้องไว้สำหรับเล่นสเก็ตแบบส่วนตัวส่วนตัวนี่แหละค่ะ เรียกว่าแม้จะอยู่ในช่วงโควิดและต้องเก็บตัวอยู่กับบ้าน แต่สาวนุ่นก็ไม่หวั่น สามารถเล่นกีฬาโปรดที่บ้านได้แบบชิลๆ ซึ่งช่วงหลังๆก็จะเห็นเจ้าตัวโพสต์ภาพขณะเล่นสเก็ตลง IG อยู่บ่อยขึ้น ส่งความสดใสให้แฟนๆให้หายคิดถึงกัน ในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เจอน้ำพิงไปอีกพักใหญ่ๆ เพราะช่วงนี้ละครยังถ่ายไม่ได้นั่นเอง คงต้องรอไปอีกสักพักนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ